พระคุณของ
เตยล่าแล้วพี่น้องเบิ่งเท่าอันนี้ ตอนนี้เราซ้อมเปิดวง เฮ้ย หนูเหลิมไปไหน
หนูเหลือมไปไหน
หนูเหลิมไปไหน
เห็นเก็บของตั้งแต่ตี 3
หนูเหลิมไปนอนเอาตา
ออกหาอากาศจะ
เอาละ <laughs> รักนะ <laughs> พี่น้องเก็บของเดินทางต่อพี่น้องเจ้าคือว่าคอยสิฝากของไปน้ำรถแล้วได้จังไหนนี่
โอ้ย
แต่มาไล่เราก็เต็มรถแล้ว
มันหย่อลงได้
ก็คือเราจะฝากของที่เป็นของแสดงอะขึ้นรถพี่วีกลับไปสารคามก่อน
เพราะว่าหนูจะไปกรุงเทพ
หนูจะไปกรุงเทพหนูจะไปเป็นเด็กเทพจะไปถ่าย
แล้วก็ไปสีขาวดาวรุ่ง
MV
นะเป็นสาวอันลาดพร้าวนะบ่
เอาออกงานมือเดียวเสียงคือแหบเจ้าวะ
มันบ่ชิน นี่แขน
ป้าเสียงคอย พี่น้องลงห่านก่อนเด้ออันบันไดมันบ่เลื่อนกัน
มันไม่มีอันนั้นไม่มีที่จับ
เออ ลงห่านมาแล้วพี่น้องลงห่านมาแล้ว แต่ว่าบ่เห็นหัวหน้าขึ้นเตยลาสันเดเราไปซ้าย นี่ไง ตาเอ
ยังตามอายุเนาะแล้วแต่แล้ว
หุย เขาแถวอะไรกันคะ
ลงห้านแล้วรับค่าตัวเลยจ้า
เอาคือดีแท้
ที่มาสวยอย่างช่วงผมว่ามันจังมีเหลืองช่วงผม
ร้อย แต่ว่าผู้ใดมาสะอาดจะรอหน่อยนะ
มึงเข้าใจบ่ว่ากูเซฟ
ผู้ใดมาว่าให้ วงคอย
มันบ่มีหม่องนั่ง
อ้างแต่ว่าในลำเอิญดวงวิญญาณฝรั่งเนาะ
<laughs>
ว่าไม่ดู
ปาด
ว่าไม่ดู
ลงหานแล้วรับเลยว่าสัน
มิสเตอร์อหย่างว่า
ลงหานแล้วรับค่าโตเลย
มิสเตอร์แฮนอหย่างย่อแกนเซนจาก
แน่
เราเห็นเนี่ย ว่าบ่เอา
โอปะ
ทอนเด้อทอนทอน
ฮะ
เกียนเส้น
ตอนกูละ200ได้ใหญ่ใหญ่
ทอนพูดอะไรก่อน
สองคนค่ะ <laughs>
คนเหรอ
ขอบคุณค่ะ
บ่ได้ซ้อนดอกเพราะว่า
อี
ปกติ
ได้แล้ว ไ<laughs> อ้ตับ จังไดมาหอดเมียเงาแล้วพะนะ ไปแม่สุวรรณันไปแม่โอ้ย
จังมาไปได้แต่จังมาไปได้
<laughs> เออ
ไปมาไปตาม
แลน
ก็ลืมไปตัว
แลนล่มอย่าลุกเขาเอาเบิดแล้วเขาเอาเบิดแล้วไปเร็วๆ
แล้วว่ามันบ่ได้
แลนไปแลนไป
ว่าไปบ่ไปเอามาแล้วเด้อบ่ไปน้ำมันเสือเด้อว่า บ่ได้เอาแม่นะแบบว่าไปเลยแม่สมองฉันแม่
เมื่อนี้เพิ่นนั่นเพิ่นตั้งกองบุญให้จักคนก็
เอาแม่หยังสัว สัวเป็นหยังสัวแปดจ้า
8บ่ 8คน แม่เคยพ่อสูงสุดหาบ่
หาก็บ่ถึงดอกประมาณสี่
<laughs> เมื่อนี้8แถมเป็นนั่นเสื้อภาษาอังกฤษพร้อม
แรง
ล่ำไปได้เซย ผู้อยู่ทั้งลางกระจอบราชบาถือบ่นอราชบาถือบ่นอเหมือนเดียว
ผู้ใดนี่ผู้ละ ถือว่าถือกระมุดน้ำไปคือจังอีหยังนี่ตัว
จ้า ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องน้ำใจกำลังใจแล้วก็ ขอบคุณทิปจากพี่บอย <laughs> รับการตัวแทนเหลิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันไปเจอกันที่กทมไปถ่าย MV นะคะ2 วันแล้วก็ เดี๋ยวไว้อัปเดต ขึ้นบ้านใหม่อีกทีนึงนะคะขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
จะเอาวันนั้นเหรอ